สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ร่างกายอยากประทายนะครับ และนี่ก็คือเกม valorant นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับผมที่ผมจะได้เรียกว่าหัดเรียนรู้ตัวใหม่ๆนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ทางด้าน valorant นะครับ ก็เลยอยากจะลองเล่นตัวใหม่ๆอย่างเช่นสกายเพิ่งได้มาปุ๊บลองเลย แล้วผู้หญิงอะไรกล้ามโคตรล่ำเลยวะเนี่ยมิคาสะเหรอ <laughs> ในชีวิตจริงผมยังไม่ล่ำขนาดนี้เลยนะครับ ก็โอเคเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมเล่นเกมเดินเรื่องเสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นเข้า loop เดิมๆนะครับ ก็คือผมเนี่ยไม่มีเกมที่จะเล่นนะครับ ก็เลยต้องมานั่งเล่นเกมอย่างนี้แหละ <laughs> เล่นแบบหาเล่นไปทั่วนะครับ เอาแค่พอมีคลิปลง <laughs> ไม่รู้จะทำไงดี
Fuck you.
Hey, don't be rude, man.
Well, if I'm so good, fuck you.
Calm down, man, calm down. โอเค ตอนนี้อยู่ในหน้าเกม เมื่อกี้นี้คือฝรั่ง <laughs> น่าจะประมาณว่าแพ้มาหลายตาจัดหรืออะไรทำนองนั้นนะ อยู่ๆมา fuck you แล้วอยู่บอก oh I am so rude fuck you what the hell man ทำไมนายถึงได้พูดอย่างนั้นกับเราล่ะ เราทำอะไรผิด ทำไมนายถึงต้องด่าเราด้วย และใครคอมช้าอีกเนี่ย มันต้องมีใครสักคนคอมช้าแน่เลยแบบประมาณว่า โอ้คอมอืดไม่โหลสักทีแบบไปไม่เข้าหาปะมันต้องมีอย่างนี้ผมเดาเลยได้เลยว่ามันต้องมีนะครับ ก็ผมเองก็เคยเป็นนะครับ คือประมาณว่าคอมผมเนี่ยแบบมันโคตรช้าเลยไปมีช่วงหนึ่งนะครับที่ power supply ผมเนี่ยมันเสียพอมันเสียปุ๊บมันก็โคตรอืดเลยไงพอโคตรอืดปุ๊บผมแบบโคตรเครียดอยากจะทุบคอมทุกวันนะครับแบบเหมือนผม render คลิปเงี้ย render อยู่ดี โอ้โหมึงแบบวัดหลุดนะครับ มีการเด้ง มีการอะไรเกิดขึ้นนะครับทำให้ผมนั้นก็หัวเสียทีเดียวเชียวนะครับอยากจะประมาณว่า โอ้ไปตายซะไอ้คอมเครื่องนี้นะครับ ผมเครียดมาก แล้วผมก็เข้าใจเขา แต่ถึงเข้าใจผมก็ไม่ไหวอยู่ดี รอนานไปแล้ว เข้าเกม มา
Spike rush.
สไปรัช เฮ้ย หน้านี่แมน ฮะ จีไม่ได้เหรอ กดอะไรทิ้งอ่ะ
Launching smoke. Stim beacon down.
ถ้าไปคอมผมแหลกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้แหลก
Cutting their vision.
โอเคครับ มา ค่อยๆไป ค่อยๆไป ผมว่าผมต้องไปปรับอะไรผิดแน่เลยทำให้เกมมันแหลกอะเล่นอะไรก็แหลกนะครับวันเนี้ย
Stim beacon down.
เฮ้ย ต้องมีคนมาครับ ถ้าผมเข้าผิดใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องแบบนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเรียกว่า หมาป่า อันนี้เป็น ขอลอง skill ก่อนก็ไม่ได้ ไอ้ทุเรศ โอ้ผมนึกว่าผมเข้าถูกโหมดแล้วนะ
One enemy remaining.
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนยิงตาย อะไรเนี่ย มอนนาเค
Player standing.
มุนนาเค Holy crap
You get used.
skill นี้ เป็นทำนองประมาณว่า กดใช้เหรอ กดใช้แล้วไงต่ออ่ะ มันจะยังไงอ่ะ สไปรัส
I got you.
หมดอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเล่นด้วย อันนี้เป็นเมืองสิงคโปร์เนี่ยทำไมสิงคโปร์มาถึงได้ เจริญขนาดเนี้ย โอ้ไม่รู้อ่ะ ช่างมันยิงแล้วกัน
Cutting their vision. Reload. Enemy spotted.
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ว้าว
You fought well.
อะไร Come on ทำไมถึงเข้าไปแล้วตายอย่างนี้ล่ะ
Planted.
ตายลงไป เฮ้ย เพื่อนระวังได้ เพื่อนระวังได้ ชุบมันขึ้นมา นั่นแหละ Come on แม่จีจี้
Player standing.
อ๋อ มูนสเน็ก มูนซาเก้อะไรติดอ่านสำเนียงญี่ปุ่น <laughs> ทำไมไปอ่านเขาอย่างนั้น มูนซาเก้อะไร มูนสเน็ก ตอนนี้นะครับ อาคุสยางนะครับ เขากำลังย่างกายเข้าไปครับ อ้าว โดนถอน เอา นายเพิ่งมาเปิด ulti ตอนนี้เหรอ โอเค เรารู้แล้วนะครับว่าตัว E เป็นประมาณเหมือนเป็นแฟลชตัว Q เป็น ประมาณว่าเป็นสโมก
Goes I, bitches, goes I.
อะไรไม่รู้เรื่องไม่ฟัง <laughs> จริงๆอยากฟังนะครับ แต่ว่าผมตั้งค่าไมค์มันเบา ก็เลยไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่นะครับ มาครับ ผมว่ามา เป็นเพราะว่าผม render อะไรไว้แน่เลย ตายหนึ่ง ulti คืออะไร ulti คืออะไร ลองดู เอาอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย
Found one.
แต่ผมต้องเอาไปปิดไอ้ที่ผม render คลิปไว้ก่อนอะมัน lag มัน lag มาก มัน lag มาก lag มากบอกเลย
Hawk out.
อ๋อ ต้องมาครับ ต้องมา เราต้องดักไว้ เราต้องดักไว้ มา ไป อยู่ไหม
One enemy remaining.
เฮ้ย อยู่อยู่ อยู่ ในนั้นอยู่ โอ๊ย เชียด
Enemy spotted A.
อ้าว ตาย เพื่อนเราตาย อ้า เออ นั่นแหละ เพื่อนเราปืนร่วง เออ มาสุ่มปืนนี่หว่า ทำไมเราต้อง save วะ
Switching sides.
ผมติดเล่นว่ะ <laughs> ติดเล่นแบบ save เฉยเลย
Reloading.
ไม่รู้นะครับทำไมมันถึงแหลก เดี๋ยวค่อยไปโหลดเอาข้อมูลอะไรออกกันแล้วกัน เคลียร์ขยะเคลียร์ ไฟล์
Take out their healer.
รู้แต่ตอนนี้มันแหลก ปกติไม่เคยแหลก มันมีแบบ frame rate drop ไป50นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก ว่าชิงสโมก ยังพอเล่นได้อยู่ครับ แค่ว่าบางทีมันมีหน่วงแบบทุเรศเกิน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แปะ เฮ้ โดนไหมล่ะ
Time vision.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราตายแน่เลยใช่ไหมเนี่ย อยู่ด้านบนเหรอ ผมว่าอยู่ครับ ผมว่าอยู่ นั่นไงอยู่ อ้าว โว้
Heal up, squad.
ฮิวยังไงอะ
Reloading.
โอ้โห ไม่ก็
30 seconds left. Last player standing.
MB แปลว่าอะไรวะ
Stay alive. I want their life, not yours.
โอ้โห เล่นสไนเอาจริงเลยพี่ เอาจริงเหรอ ให้กระผมเล่นสไนเหรอครับ ได้เลยคุณพี่ แล้วคุณพี่จะรู้เลยว่านรกมีอยู่จริงนะครับ ให้ผมจับสไนเนี่ย ไม่แลกทำไมแลกอ่ะ จะอยู่คอมก็แลก ทำไมอ่ะ ไปทำอะไรทำไมอยู่ๆคอมก็จะออกอ่ะ ผมว่ารัดเอ เขารัดเอแหละ ดูสภาพแล้ว โหแหลกมากแหลกมากแหลกมากแหลกแบบไม่น่าเชื่อ
Enemy spotted.
โดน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 
Spike planted.
ตายหนึ่ง เขาแพนสไปเขาแพนสไปต้อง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 ไป ตาย
Down. My ult's ready.
เยี่ยม มาครับเขามาเขามาเขามา เฮ้ยไม่โดนอีกเหรอ
One enemy remaining.
ฮ่าฮ่าปิวตัวปิวตัวปิวตัวปิวเฮ้ยยาย โอ้โหเกือบ
Match point.
match point
Their life.
นี่ครับตาตัดสินครับรีบมาเลยครับตานี้ครับผมเดาได้เลยครับว่าผมจะต้องมีชัยมีชัยอย่างแน่นอนแต่อดีตไปใช้ทำอะไรกันแน่เนี่ยสรุป ใช้ทำอะไรใช้ทำอะไรไม่เคยใช้เป็นนะครับช่างมันค่อยไปเรียนเอา ในเมื่อเราใช้ไม่เป็นนะครับเราก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับเพราะถ้าหากเรา ดึงดันที่จะใช้นะครับเราก็จะทำให้มันเสียประสิทธิผลนะครับทำให้เราเล่นไม่ดีนะครับ อย่าไปดึงดันทำอะไรที่เราทำไม่ได้เลยนะครับเรามาทำอะไรที่เราทำได้กันดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้ดูเหมือนว่า mid เขาจะไปเอาอะไรไอ orb ที่ mid นะครับ แล้วก็คอยดักไปก็พอครับดักไว้ในที่ที่เราคิดว่าเขาจะมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะมาจากทางนี้แหละ ส่วนตัวผมคิดว่าใช่ ไม่เชื่อลองใช้หมาป่าเช็คก็ได้ ไม่อยู่ครับ รัด B เหรอ หรือว่า AFK หมด ผมว่าเขาน่าจะมา A นะครับ เพราะว่าเนื่องจากการที่เขาบุกมาที่ A บ่อยมากๆนะครับ ผมว่ารัด A แหละ รัด A ใช่ ผมว่ารัด A ยังไงผมก็ว่ารัด A อ่ะ ผมปักใจเชื่อ ผมฟันธงครับ ผมฟันธงเลย
30 seconds left.
เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ ไม่มาจริงอ่ะ โอ้ยหวานนะครับเนี่ย ถ้าไม่มาที่ผมว่า โอ้ย โอ้รีแคปแมน เขามาแต่เขามาโดยเนียน
Last player standing.
อ้าว เพื่อนปืนดีดจบเลย
10 seconds left.
คุณสยังนั่นคือความหวังเลยนะนายอยู่คนเดียวอ่ะนั่นแหละเอ้ยเอ้ยได้ HP ลดนิดเดียวเองอ่ะ
Spike planted.
ได้แน่นอนเลยอ่ะ ดูจากการเล่นคนนี้นะครับ ผมว่าเขาน่าจะต้องเป็นยอดฝีมือนะครับ จากแดนไกลอย่างแน่นอนเลยครับ นี่ครับดูการสแกนของเขานะครับ ผมรู้ได้เลยครับว่าเขาเป็นคนที่มีชั้นเชิงที่สูงมากนะครับ เขาวางบีอ่ะ <laughs> เขาวางบีนายไปไหน นายไปไหน เขาวางบีเพื่อนเขาวางบี น่านไป A main ครับ ไป เส้นทาง A นะครับ เขาวางบีไอ้จัดเงา โอ้ไอ้จัดเงานี่ เขาวาง คือเขาวาง <laughs> เขาวาง A อ่ะคือเอ้ยวาง A ก็บ้าแล้ววาง B นั่นระเบิดด้วย โอ้
Sudden death.
Sudden Death นะครับ เป็นตาเรียกว่าตาตัดสินครับ อันนี้ตัดสินของจริงเลยครับ แล้วผมเดาได้เลยครับว่าตานี้ผมจะไม่ประมาทอีกแล้วครับ ตานี้นะครับ ผมจะต้องเรียกว่างัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีออกมานะครับ ทั้งฝีมือ ฝีไม้ลายมือเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นนะครับ ผมจะงัดออกมาใช้ในตานี้ให้หมดเลยครับ เรียกว่า
Here.
เทคนิคการต่อสู้วรยุทธ์ต่างๆนะครับ มันมา ไปดี ไปดีครับ ไปดีครับ
Got it.
เอ้ย ได้เว้ย
Heal up, squad.
อยู่ข้างหลังนั่น อยู่ข้างหลังนั้นเยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก
Hawk out.
ต้องอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ผมปักใจ ผมฟันธงได้เลย
Spike planted.
สไปแพน ฟังจากเสียงยูบี ไม่ใช่ว่ะ เอ ฟังผิดชิบเป่งฮะ นี่เขายิงได้ครับ เรียกว่าโซว่าเรายิงได้ครับ โซว่าเรา เท่มากจังหวะนี้ นายคือฮีโร่เลยนะ เราคุ้มกันให้เองนาย นายถอนได้เลยเต็มที่เต็มที่เต็มที่ครับ เฮ้ยอย่าแกล้งถอนอย่างนั้นเดี๋ยวตายจริงไอ้บ้าเฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยอีกคนเดียวอีกคนเดียว เจ็ด
Defenders win.
อ้าว
Full time.
เอาปืน
Good stuff.
หาย เฮ้ยปืนผมหายไปแล้ว what the hell ทำไมมันถึงหายอย่างนี้วะ เออ โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คือผมก็ไม่ได้ผ่อนคลายมานานนะครับได้ว่าเป็นคลิปที่ อาจจะไม่ถูกแก่คนดูนะครับ แต่ว่าถูกแก่ผมนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก <laughs> ผมเครียดมาเยอะนะครับ มันเป็นอะไรที่ผ่อนคลายผมได้ดีนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมถูกใจครับ ถูกใจแค่เลย ก็มันอาจจะไม่สนุกมากหรือก็อาจจะไม่ตลกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมนั้นเล่นคนเดียวนะครับไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบเผื่อมีใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้กับผมเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็ถ้าหากคุณอยากจะให้ผมแก้ตรงไหน อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ที่อะไรนะใต้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ